สวัสดีกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo โกไซมัสนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่กับผมโอมนะครับผมกับในรายการรีวิวมังงะนะครับผมซึ่งตอนนี้เราดำเนินมาถึง EP ที่ 20 กันแล้วนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ EP ที่ 20 นี้นะครับผมจะมารีวิวเรื่องนางกำนัลอย่างฉันดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกได้ยังไงนะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเป็นลิขสิทธิ์ใหม่นะครับผมของทางค่ายลักพิมพ์นะครับเพิ่งออกเมื่อวันที่ 12 เดือนนี้เลยนะครับผมพฤศจิกายนนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ เป็นอยู่ในหมวดหมู่ของแฟนตาซีนะครับผม15บวกเนาะก็เรื่องนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นการ์ตูนแนวโชโจนะครับก็คือดำเนินเนื้อเรื่องโดยผู้หญิงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับรูปเล่มนะครับผมรูปเล่มก็โอเคอยู่แล้วละครับผมสำหรับลักพิมพ์เนาะคือดีมากเลยแหละสำหรับผมนะคือผมรู้สึกว่าผมชอบรูปเล่มของค่ายเนี้ยนะครับผมที่สุดแล้วนะครับผมชอบกว่าแบบค่ายฟีนิกซ์อะไรอีกนะครับผมสำหรับรูปเล่มเนาะโอเคก็เรื่องนี้นะครับผมแต่งโดยท่านอาจารย์อาคิโนะมิโดรินะครับผมแล้วก็ภาพโดยอาจารย์เกนเอ็นเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรูปเล่มกันแล้วกันนะครับเอ้ยลืมบอกราคาไปนะครับราคาอยู่ที่90 บาทนะครับผมถ้าซื้อจากทางรับพิมพ์จะเหลือที่80 บาทนะครับปกในนะครับผมปกในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรียบๆง่ายๆเนาะสวยดีนะครับ คุมโทนขาวดำนะครับผมแล้วด้านในนะครับผมก็จะมีหน้าสีนะครับอยู่1หน้านะครับผมนี่เนาะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าผมเท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยคือเนื้อเรื่องมันก็น่าติดตามอยู่นะครับผมสำหรับผมเนาะก็ถือว่าน่าติดตามอยู่นะคือถ้าเกิดว่าแบบออกเล่ม2มาผมก็ซื้ออยู่แล้วครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมยอมรับนะครับว่าผมก็แบบดูการ์ตูนแนวโชโจบ่อยอยู่นะครับผมเพราะว่า ก็ผัดๆกันไปนะครับผมถ้าเกิดเบื่อเรื่องที่แบบดำเนินโดยผู้ชายแล้วก็ไปดูเรื่องที่ดำเนินโดยผู้หญิงนะครับผมอันนี้ก็มันก็เป็นลิขสิทธิ์ใหม่ด้วยเนาะผมก็เลยซื้อมาลองอ่านดูนะครับผมแล้วมันก็สนุกดีนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกริ่นเนื้อหาข้างในกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไปชมกันเลยครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับด้านเนื้อหาเนี่ยผมจะไม่สปอยนะครับผมไม่สปอยจนเกินไปนะครับผมแค่จะบอกเกริ่นนะครับผมเนื้อหานะครับหลักๆของเรื่องนี้นะครับผมให้เพื่อนๆไปตามอ่านกันเอาเองนะครับโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับผมมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับผมชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งเทพธิดานะครับผม ซึ่งต้นไม้ต้นนี้เนี่ยนะครับอยู่ในอาณาจักรของอาณาจักรไคนอสนะครับผมซึ่งต้นไม้ต้นนี้เนี่ยนะครับผมเราจะครับผมจะเห็นนะครับมันเหมือนเป็นกิ่งไม้กิ่งหนึ่งนะครับผมที่เสียบเอาไว้อยู่ตรงนี้เนาะซึ่งความจริงนะครับมันไม่ใช่กิ่งไม้นะครับมันเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ไม่มีใครนะครับผมสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับผมในระยะเวลา 1,000 ปีมานี้นะครับผมซึ่งนะครับได้มีตำนานนะครับผมเล่ากล่าวกันเอาไว้ว่าใครนะครับผมหรือว่าผู้ใดนะครับผมที่ดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกได้นะครับผมคนนั้นนะครับจะได้เป็นผู้กล้านะครับผมของอาณาจักรนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับผมอาณาจักรนี้นะครับผมมันจะมีวัฒนธรรมอยู่วัฒนธรรมหนึ่งครับผมนั่นก็คือการที่เรานะครับผมจะให้พวกแบบผู้คนนะครับผมมาดึงดาบศักดิ์สิทธิ์กันนะครับก็คือเหมือนเป็นงานรื่นเริงอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือมันไม่มีใครนะครับผมที่สามารถดึงดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ออกมาได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ เรื่องดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เลยกลายเป็นเหมือนเรื่องครื้นเครงของชาวเมืองไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งนะครับผมมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมมีนางกำนัลคนหนึ่งครับผมชื่อว่าเอลินอร์นะครับผมหรือนางเอกของเรานั่นเองนะครับ เอลินอร์เนี่ยนะครับเป็นสาวใช้นะครับผมหรือว่าเป็นนางกำนัลนั่นแหละนะครับของคฤหาสน์หนึ่งนะครับผมซึ่งเขานะครับผมถูกใช้นะครับผมให้ไปทำความสะอาดป่านะครับผมเพราะว่าเขาทำแจกันแตกนะ <laughs> นั่นแหละนะครับเขาก็เลยถูกใช้ให้ไปทำความสะอาดในป่านะครับแล้วเขานะครับผมก็ได้ไปพบกับดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ถูกปักเอาไว้อยู่ที่ต้นไม้นะครับผมหลังจากนั้นนะเขาก็เลยคิดว่านะครับดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นเวลา 1,000 กว่าปีแล้วนะครับผมคงจะแบบเกิดสนิมอะไรอย่างนี้ขึ้นแน่นอนนะครับเขาก็เลยกะว่าจะทำความสะอาดให้นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับทันทีที่เขานะครับจับดาบนะครับผมใช่ครับผม กำเนิดผู้กล้าครับ ดาบนั้นนะครับผมดึงออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมราวกับว่าแบบแค่ปักเอาไว้เฉยๆนะครับผมซึ่งนะครับผมดาบเนี่ยนะครับไม่เคยมีใครนะครับผมสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับผมในระยะเวลาพันปีมานี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ที่แบบแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรนะครับผมหรือว่าเด็กทุกคนนะครับผมที่แบบมีความฝันว่าแบบอยากจะดึงอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่เคยมีใครนะครับสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับผมแต่นางผู้หญิงคนนี้นะครับผมเป็นนางกำนัลธรรมดานะครับที่ดึงออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมซึ่งนะครับผมตอนที่นางดึงออกมาเนี่ยครับผมนางก็คิดเลยนะครับผมว่าแบบเนี่ยตัวเองนะครับผมคือมีความฝันที่จะเป็นนางกำนัลระดับสูงนะครับผมแต่ว่าแบบดึงดาบออกมาอย่างเงี้ยได้เนี่ยตัวเองจะต้องไปเป็นผู้กล้าใช่ไหมต้องแบบไปเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่ใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับนางก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไม่ไหวนะครับนางก็จะกะจะเอาดาบเนี่ยนะครับผมเสียบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับผมก็คือทำให้มันเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับพอนางคิดอย่างนั้นได้นะครับนางก็ได้ทำการเสียบดาบปักเข้าไปที่เดิมนะครับผมแต่ในระหว่างที่นางกำลังเสียบดาบกลับเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับผมนั่นก็คือ นี่ครับผมมีคนมาเห็นนางนะครับผมกำลังเสียบดาบกลับเข้าไปอยู่นะครับผมซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับผมมีชื่อว่าแบร์นะครับผมซึ่งแบร์เนี่ยเป็นองค์รัชทายาทลำดับที่2นะครับผมของอาณาจักรนี้นะครับผมซึ่งนะครับผมนางเอกเนี่ยก็ได้แบบปฏิเสธรัวๆนะครับผมว่าแบบเนี่ยนายตาฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับผมแบบไม่เห็นกับตาหรอกอย่ามาพูดมากเลยนะอะไรอย่างนั้นนะครับแบร์นะครับผมก็เลยให้นะครับผมนางเอกของเราเนี่ยลองดึงออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนางนะครับผมแกก็ได้แบบ <laughs> แกล้งครับผมแกล้งในการแบบทำเป็นดึงไม่ออกนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะพระเอกของเราเนี่ยครับผมก็ได้ไปจักจี้เอวนะครับผมของนางกำนัลคนนี้เนาะหลังจากนั้นนะครับนางก็เผลอดึงดาบออกมานะครับผมทำให้พระเอกเนี่ยครับผมรู้นะครับผมว่านางกำนัลคนนี้เนี่ยสามารถดึงดาบออกมาได้นั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมพระเอกนะครับผมก็ได้แบบแซวเล่นนะครับไม่ใช่แซวเล่นหรอกนะครับนางพระเอกเนี่ยก็ได้เรียกนะครับผมว่าแบบเนี่ยผู้กล้าเจ้าชื่ออะไรนะครับผมซึ่งนางกำนัลเนี่ยเขาไม่ได้อยากเป็นผู้กล้าเลยนะครับผมเขาอยากเป็นนางกำนัลระดับสูงเนาะเขาก็ได้แบบเนี่ยโกรธนะครับผมแล้วก็ วิ่งหนีพระเอกไปนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะวิ่งหนีไปเนี่ยคือนางนะครับผมเหมือนปล่อยพลังอะไรบางอย่างออกมานะครับผมทำให้พระเอกเนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้นะครับผมแล้วก็คุกเข่าลงไปที่พื้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นพลังที่อะไรสักอย่างนะครับผมโดยที่นางไม่รู้ตัวนะครับผมว่านางนั้นปล่อยพลังออกมานะครับอะไรประมาณนี้เนาะแล้วนางก็ได้วิ่งหนีไปนั่นเองนะครับผม อ่ะนี่ก็จะจบนะครับผมในตอนแรกนะครับผมก็คือไม่มีใครนะครับสามารถดึงดาบออกได้เลยนะครับยกเว้นนางเอกนะครับผมอ่ะซึ่งในโลกนี้เนี่ยในตอนนี้นะครับผมในปัจจุบันเนี่ยนะครับใน 1,000 ปีวันนี้ ไม่เคยมีจอมมารโผล่มาเลยนะครับผมก็คือเป็นโลกที่แบบโคตรจะสงบสุขนะครับผมก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือไม่จำเป็นต้องมีผู้กล้าก็ได้นะครับผมคือถึงมีผู้กล้าก็ไม่ได้เอาไปปราบอะไรอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าจอมมารมันไม่มีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าทันใดนั้นนะครับผมหลังจากที่นางเอกนะครับผมได้ดึงดาบออกมาใช่ไหมครับผมจอมมารเนี่ยนะครับผมก็ได้ตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับผมซึ่งจอมมารคนที่ได้ตื่นขึ้นมาเนี่ยขอ spoil alert นิดนึงนะครับผมคืออันนี้มันเป็นเนื้อหาหลักนะครับโอเคขอ spoil alert ขึ้นมานิดนึงนะครับใครที่อยากจะไปอ่านต่อก็ไปอ่านต่อกันได้นะครับผมแต่ว่าเนื้อหาที่ผมจะพูดต่อจากนี้นะครับผมมันเป็นเนื้อหาที่ผมว่ามันก็ไม่ได้ spoil ขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือจอมมารนะครับผมที่ได้เกิดออกมานะครับผมเป็นนะครับน้องชายนะครับผมของนางเอกนั่นเองนะครับผมอ่ะและคราวนี้นะครับผมเรื่องมันก็จะกลับตาลปัตรกันมาใหญ่แล้วครับผมก็คือน้องชายนะครับผมได้เกิดมาเป็นจอมมารนะครับผมแล้วก็พี่สาวเนี่ยได้เป็นผู้กล้านะครับผม ทั้งสองคนนะครับจะทำยังไงกันนะครับผมก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเมื่อน้องชายเป็นจอมมารและพี่สาวเป็นผู้กล้านะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับคือเอาจริงๆนะครับคือผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับผมเพราะว่า get ไหมครับผม feel ที่แบบน้องชายเนี่ยกลายเป็นจอมมารแล้วพี่สาวเนี่ยกลายเป็นผู้กล้านะครับเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับผมว่าแบบเนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับผมพี่สาวจะทำยังไงกับน้องชายหรือว่าน้องชายจะทำอะไรกับพี่สาวนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องของลิขสิทธิ์ใหม่เรื่องนี้นะครับผมอ่ะก็มาให้คะแนนกันดีกว่านะกันนะครับผมเพื่อความรวดเร็วเนาะทางด้านลายเส้นเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับผมสำหรับด้านลายเส้นเนาะก็คือเนี่ยครับผมคือเอาจริงๆนะคือส่วนตัวผมนะครับผมไม่ค่อยชอบผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้เห็นไหมครับ ผู้หญิงมันจะหน้าตาอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือจะตาโตๆนะครับเป็นการ์ตูนตาหวานอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผู้ชายนะครับผมก็จะแบบทรงแบบเหล่ท่อหล่อเท่นะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นการ์ตูนสไตล์โชโจทั่วไปนะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้นะครับผมยังแบบลายเส้นยังถือว่าแบบไม่โชโจขนาดนั้นเนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ยังน่ารักอยู่นะครับผมสำหรับนางเอกเนาะแล้วก็ส่วนในด้านเนื้อหานะครับผมขอยังไม่ให้คะแนนเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับลิขสิทธิ์ใหม่เนาะผมแค่จะบอกว่าเนื้อหาเนี่ยมันน่าสนใจหรือว่าไม่น่าสนใจนะครับซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยเนื้อหาเรื่องนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็คือแบบผมอยากรู้นะครับผมว่าแบบเนี่ยในเรื่องต่อไปในเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะแบบเกิดอะไรขึ้นนะครับผมกับนางเอกกับน้องของเขานะครับผมว่าแบบเนี่ยจะ จบยังไงจะอะไรยังไงนะครับแต่ถามว่าอยากอ่านเล่ม2ต่อเลยไหมเนี่ยผมก็บอกเลยนะครับว่า <laughs> ยังเฉยๆนะครับผมก็คือแบบยังไม่ต้องรีบอ่านก็ได้นะครับผมรอออกมาแบบเยอะๆก่อนแล้วค่อยอ่านก็ได้นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะก็คือก็น่าสนใจนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นแนวแบบถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะครับผมที่แบบชอบอ่านแนวโชโจเนี่ยอาจจะรู้สึกชอบกับเรื่องนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าผู้ชายหล่อเยอะนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่าสนใจอยู่นะครับโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะเอาพวกลิขสิทธิ์ใหม่ๆมารีวิวเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะ Subscribe ด้วยครับผม โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ